ข่าวดี รัฐอนุมัติแล้ว กำหนดแจกเยียวยารอบสาม บัตรคนจนกลุ่มพิเศษ คนละ สองพัน สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม นัทนิว Channel ช่องที่มีคลิปสาระข่าวสารดีๆมาฝากทุกคนนะครับ ขอกำลังใจให้ผมด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารนะครับ ครม.เคาะวันจ่ายเงินโครงการเราชนะและม สามสาม เรารักกัน วงเงินคนละ สองพัน บาท หนึ่ง โครงการเราชนะ โอนเงินสองครั้ง ครั้งละ หนึ่งพัน บาท แบ่งเป็น กลุ่มช่วยเหลือพิเศษ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน จะได้รับวงเงินในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ กลุ่มที่มีข้อมูลในระบบแอปเป๋าตัง จะได้รับวงเงินในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ สอง โครงการม สามสาม เรารักกัน โอนเงินสองครั้ง ครั้งละ หนึ่งพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบสี่ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ทั้งสองโครงการสามารถใช้จ่ายได้ถึง สามสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ และผมจะมาเล่าข่าวสารใหม่ๆให้ทุกคนได้ฟัง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ